มันคืออะไร
โอ้ฉันรู้แล้ว ทำไมถึงเป็น puppet
สิ่งที่น่าสงสาร มันติดอยู่บนสายพวกนั้น
พวกเราควรตัดให้มันเป็นอิสระ
ฮ่าฮ่าคุณไร้สาระจังดัสแบร์ puppet อะต้องมีสายเหล่านั้นอยู่นะ
พวกเขาทำเหรอ
แน่นอนพวกเขาทำ มันคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาเคลื่อนไหวได้ เต้น และก็ทำทุกอย่างที่พวกเขาอยากทำ และถ้าพวกเราจะตัดสายเหล่านั้น เราคงไม่มีรายการให้ดูตอนนี้ใช่ไหม
เราคงไม่มีรายการให้ดูตอนนี้ใช่ไหม
โอ้ฉันรู้แล้ว ทำไมถึงเป็น puppet